จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวประกันที่เราถืออยู่สามารถเคลมได้ไหมมาดูกันค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติจากธรรมชาติที่เราทุกคนนะคะไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่แล้วความรุนแรงจะเป็นยังไงแล้วสำคัญเลยค่ะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วเรามีกรมธรรม์อยู่นะคะเราไปดูกันว่ากรมธรรม์ที่เรามีอยู่อะค่ะตัวไหนที่ใช้ได้ตัวไหนที่ใช้ไม่ได้หนึ่งเลยค่ะประกันสุขภาพนะคะถ้าเกิดเราได้รับบาดเจ็บจากเหตุกรณีการเกิดแผ่นดินไหวและจำเป็นจะต้องไปพักรักษาตัวในโรงพยาบาลใครที่ทำประกันสุขภาพไว้นะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะยกตัวอย่างนะคะหญิง40นะคะทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายวงเงิน5ล้านไว้นะคะเบี้ยอยู่ที่ปีละประมาณ 29,000 บาทเขาสามารถเนี่ยค่ะเคลมประกันได้อยู่ที่วงเงิน5ล้านซึ่งใครทำแผนไหนไว้ก็จะเคลมได้ตามวงเงินที่เราทำไว้นะคะประกันสุขภาพใช้ได้ค่ะอย่างที่2เลยนะคะเราสามารถใช้สิทธิ์จากประกันอุบัติเหตุได้นะคะประกันอุบัติเหตุจะใช้ได้ทั้งในกรณีรักษาพยาบาลแล้วก็กรณีเสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่ทำให้เราต้องเสียชีวิตนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเกิดมีของอะไรตกหล่นใส่เรานะคะหรือระหว่างที่เราวิ่งหนีลงบนบันไดหนีไฟแล้วเกิดการหกล้มเกิดเป็นแผลหรือเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นเราสามารถใช้ประกันอุบัติเหตุได้เลย นอกจากจะคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในเรื่องของทุนชีวิตแล้วยังชดเชยรายวันด้วยนะคะกุ้งจะยกตัวอย่างแผนนะคะหญิง40นะคะแผนเริ่มต้นอยู่ที่ปีละ 2,500 บาทนะคะตัวนี้จะคุ้มครอง ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุครั้งละ 40,000 บาทแล้วก็คุ้มครองชีวิตถ้าเกิดเสียชีวิตจากกรณีอุบัติเหตุด้วยนะคะ 500,000 บาทอย่างที่3เลยนะคะประกันชีวิตค่ะถ้าเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะคะรุนแรงถึงขั้นทำให้เราเสียชีวิตหรือญาติเราเสียชีวิตนะคะทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้เงินตามทุนประกันที่เราทำไว้นะคะยกตัวอย่างนะคะเราทำทุนประกันไว้อยู่ที่1ล้านบาทของเพศหญิง40นะคะเบี้ยประกันก็จะอยู่ปีละ 4,460 บาทนะคะถ้าเกิดเสียชีวิตไปคนคนนี้ที่ทำประกันไว้นะคะผู้รับผลประโยชน์หรือญาตินะคะก็สามารถรับเงิน1ล้านไปได้แน่นอนแหละค่ะว่ามันแลกกันไม่คุ้มอยู่แล้วเนาะแต่เมื่อเหตุการณ์นี้ค่ะมันไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้วเนาะแล้วก็คนข้างหลังก็ยังคงต้องดำเนินชีวิตต่อไปเพราะฉะนั้นให้เขาลำบากแค่บางเรื่องก็พอแล้วลำบากที่เขาต้องขาดบุคคลในครอบครัวไปแล้วไม่ต้องลำบากทุกเรื่องก็ได้เรื่องเงินทองเรื่องการใช้ชีวิตนะคะอันนี้ก็เกิดจากการวางแผนเนาะอย่างที่กุ้งบอกเลยก็เป็นกำลังใจให้กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวสำหรับใครที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวกุ้งก็ส่งกำลังใจให้นะคะกุ้งก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่คอนโดชั้น24ก็เกิดภาวะที่กลายเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับคนอื่นๆนะส่งกำลังใจให้สำหรับใครที่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดกระตุ้นให้เราเอ้ยฉันจะต้องวางแผนในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการมีประกันก็สามารถมาพูดคุยกับกุ้งได้เลยค่ะตามนี้ได้เลยนะบ้านเขียวตามนี้ได้เลยค่ะ